สวัสดีครับทุกคนครับ มาเจอกันอีกแล้วครับกับ MotorcycleCHAMP วันนี้ผมจะมาทำคลิป ข้อสงสัยเนาะของหลายๆคนหรือบางคนก็ได้ครับ ที่ถามว่าพี่ใช้กล้องอะไรถ่ายนะครับ อ่าวันนี้ผมจะมาเฉลยนะครับว่าผมใช้กล้องอะไรถ่ายในทุกๆคลิปเนาะที่ผ่านๆมาในช่องเรานะครับ โอเคเรามาดูกล้องชิ้นแรกเลยกันเลยดีกว่าครับ เป็นกล้องที่ติดหมวกนะอ่าไปพาไปดูครับกล้องติดหมวกนะครับ อ่านี่ครับกล้องติดหมวกเป็น GoPro เนาะเป็น GoPro หก Black นะครับอ่าก็สามารถก็จะเอาติดหมวกไว้เนาะอ่าติดหมวกไว้ก็จะได้เห็นแบบมุมด้านหน้ารถอ่ามุมด้านหน้ารถเวลาเราขับรถเราจะเห็นก็แบบมีการแพนซ้ายแพนขวา หรือลุกขึ้นลุกลงนะครับนั่นแหละครับนั่นคือกล้องติดหมวกนะครับอ่ากล้องติดหมวก มันก็จะได้เห็นตามที่เราหันหน้าไปมองนะครับ มองซ้ายมองขวามันก็เห็นเห็นภาพด้วยเนาะอ่านะครับอ่ากล้อง GoPro ตัวนี้มีอะไรติดมาบ้างนะครับ GoPro หกตัวนี้นะครับ ก็จะมีตัวเคสนะครับเคสเป็นเคสแต่งเนาะอ่าเป็นเคสแต่งสามารถในเคสก็สามารถจะมีใส่อะแดปเตอร์ได้นะครับอ่าอะแดปเตอร์นี่อะแดปเตอร์อะแดปเตอร์ต่อไมค์แยกนะครับอ่าสามารถต่อไมค์แยกได้มันจะมีช่องแจ็คนะครับ สามจุดห้า กับ Type C เนาะเห็นไหม สามจุดห้า กับ Type C นะครับอยู่อ่าแล้วก็สามารถต่อไมค์แยกด้านนอกได้นะครับ แล้วก็แล้วก็มันจะมีสายมาต่อตรง Type C ด้านในนะครับของ GoPro หก ของ GoPro หก เนาะอ่าแล้วก็สามารถต่อไมค์แยกได้นะครับ เสียงก็จะได้ชัดขึ้นนะอย่างที่ทุกคนถามนะครับว่าเออทำไมเสียงชัด บางครั้งทำไมเสียงชัด บางครั้งทำไมเสียงอู้อี้นะครับถ้าวันไหนเสียงอู้อี้นี่คือแบบใช้หัวกล้องเนาะเราไม่ได้ต่อไมค์แยกนะครับ วันไหนเสียงชัดนี่คือใช้ไมค์แยกเนาะโอเคนะครับ นี่คือหมวกกันน็อกนะครับเรียวติด GoPro ด้านหน้านะครับอ่ามันจะมีตัวเสริมติดนะครับอ่ามันมีตัวเสริมติดนี่ เป็นตัวเหมือนกับเรียกว่าเป็นตัวยึดนะครับ เป็นเสื้อยึดไว้นะครับ กับหมวกเนาะเป็นมีสายร้อยเข้าไปด้านในนะครับ ยึดกับ GoPro ไว้นะครับอ่ายิ่งผมก็มีตัวนี้นะเวลาตัวติดกาวเลย แต่มุมมันไม่ได้นะครับ มันมีข้อต่อเยอะเกินไปนะ มันลุงลังนะอ่าโอเคครับ ผ่านไปเนาะกล้องตัวแรกนะครับ ติดหมวกอ่ามาตัวกล้องตัวที่สองนะครับ เป็น GoPro เหมือนกันนะครับ จะอยู่ด้านหน้ารถเนาะเป็น GoPro เจ็ดนะครับอ่าเปิดให้ดูเลยเนี่ยเป็น GoPro เจ็ดนะครับอ่าตัวนี้ก็เป็นตัวนี้เป็น GoPro หกเนาะจะเก่ากว่านะครับจะจะเก่ากว่าการสั่น GoPro เจ็ด การสั่นระหว่าง GoPro เจ็ด กับ GoPro หก นี่ก็มันก็ไม่แตกต่างกันมากครับ แต่มันก็เห็นได้ชัดว่า GoPro เจ็ด จะการสั่นดีดีกว่านะครับอ่า GoPro หก ไม่ใช่ว่าการสั่นจะไม่ดีนะ การสั่นก็โอเคอยู่นะครับ นี่ GoPro หกนะครับ นี่ GoPro เจ็ด อ่ะมาดู GoPro GoPro เจ็ดดีกว่านะครับ Pro เจ็ดที่ติดหน้ารถตัวนี้นะครับ ผมเอาไว้เป็นมุมแบบมุมเหมือนคนเนาะ แบบ แบบส่องที่เราอ่ะอ่าส่องที่เราตอนเราขับรถอยู่นะครับ อ่ามันเป็นมันก็จะเห็นแบบเราขับ ถ้าเราขับ ถ้าเรายืน ถ้าเราอะไรเงี้ย มันก็จะเห็นปฏิกิริยาของเรานะครับ ว่า เออ ว่าเราทำอะไรบ้างนะครับ หรือไม่บางครั้งผมก็หันหน้า หันหน้า GoPro เนี่ยออกไปด้านนอกเนาะ ออกไปด้านนอกนะครับ ออกออกไปด้านหน้านะครับ ก็จะเห็น มันก็จะเห็นวิว ด้านหน้าเนาะ อ่า มุมมองผ่านชิวไปอะไรเงี้ยครับ อ่า ก็จะมีประมาณนี้เนาะ กล้องสองตัว แล้วกล้องตัวที่สามนะครับ คือกล้องที่ผมกำลังถืออยู่นี่เลย นี่เลยนะครับ เป็น Canon นะครับ อ่า เป็นกล้อง ดี เอส แอล อาร์ เนาะ Canon แปดสิบ ดี นะครับ อ่า ตัวเก่ากันหมดแล้วล่ะ เจ็ดก็เก่า หกก็เก่า Canon ก็เก่านะครับ <laughs> กล้องเก่าๆทั้งนั้นเลยนะครับ อ่า เป็น เป็น แปดสิบ ดี นะครับ บวกกับเลนส์ wide เนาะ เท่าไหร่วะ สิบ สิบ สิบแปด นะครับ อืม เลนส์ wide นะครับ เลนส์ wide Canon นะครับ ก็ใช้ดีนะ บางครั้งก็ ใช้ตัวเนี้ยติดไมค์นะครับ ติดไมค์ ติดไมค์ ติดไมค์บนหัวกล้องนี้นะครับ แล้วก็เดินสายมาต่อไมค์ wireless ตรงนี้เนาะ อ่า มันก็จะได้ยินเสียงที่ชัดขึ้น บางครั้งผมก็ใช้ไมค์หัวกล้องของ Canon เลยนะครับ ไมค์หัวกล้อง Canon ก็โอเคนะ อ่า ก็ชัดอยู่ แต่มันก็จะไม่เก็บเสียงลม แต่มันก็จะเก็บเสียงลม เก็บเสียงอะไรไปด้วยเลยนะครับ มันก็ไม่ work เท่าไหร่ อ่า ผมว่าต่อไมค์แยก work กว่านะครับ โอเค กล้องก็มีประมาณนี้เนาะ ที่เรา ที่ผมใช้นะ คุณภาพภาพผมจะใช้อยู่ประมาณ Full เอช ดี นะครับ Full เอช ดี ผมว่า Full เอช ดี ก็โอเคแล้วนะครับ มันไม่ อ่า เขาเรียกว่ามันไม่หนักเครื่องไปนะครับ มันไม่กินการ์ดเยอะนะครับ เพราะว่า Full เอช ดี เนี่ยเป็นกำลังภาพที่โอเคเลย Full เอช ดี หกสิบ เฟรมนะครับผมใช้นะ บางครั้งผมจะมีบางคลิปนะครับที่แบบผมลองใช้ใช้ สอง เค นะครับ สอง เค หกสิบ ก็ถือว่าโอเคนะ แต่มันก็จะกินพื้นที่ในการ์ดเยอะ มากนะครับ เครื่องก็จะร้อนไวด้วยนะ ที่สำคัญครับ โอเค ก็มีประมาณนี้เนาะ กล้องสามตัวนะครับ นี่มีประมาณนี้เลยครับ กล้องสามตัว นะครับผม อ่ะ ต่อจากกล้องเสร็จปุ๊บ ถามเรื่องไมค์นะครับ พี่ใช้ไมค์อะไร เสียงดี บางครั้งเสียงดี บางครั้งเสียงไม่ดี ก็มีนะครับ อ่า ไมค์ที่เสียงดีนะครับ ที่ผมใช้คือไมค์ตัวนี้นะครับ มาไมค์ wireless นะครับ อ่า เป็นไมค์ wireless เนาะต่อแยกครับ อ่าผมมันไมค์ wireless ก็จะมีสายนะครับอ่าต่อสายมานะครับเป็นสายไมค์ อันนี้เอาไว้ซ่อนมันจะซ่อนอยู่ในเสื้อเนาะมันจะซ่อนอยู่ในเสื้อแบบแบบนี้ครับ อ่าผมซ่อนในเสื้อแล้วก็ลากสาย อ่าลากสายไมค์ขึ้นมาหนีบกับ นี่ครับผมผมจะลอง นี่ให้ให้ดูครับลองทำให้ดู เนี่ยผมจะลากสายไมค์ขึ้นมานะคนสมมติสมมตินี้สมมตินี่ติดอยู่ในเสื้อนะผมลากสายไมค์ขึ้นมาสอดเข้าไปในหมวกแล้วก็จะหนีบอยู่ในหมวกนะครับ อ่าแล้วก็จะพูดนะว่าเออจะพูดเวลาจะพูดจะอะไรครับก็เสียงก็จะชัดขึ้นครับ อ่า เป็นไมค์ wireless เนาะ เป็นไมค์ wireless แยก ตอนตอนที่พูดอยู่ตอนนี้ผมก็ใช้ไมค์ wireless นะครับแต่ก็ไม่ได้เดินสายเนาะมันจะเป็นไมค์หนีบแบบนี้เลยนะทุกคน อ่าเป็นไมค์หนีบเสื้อแบบนี้เลยนะครับ อ่าผมใช้หนีบเสื้อเอานะครับเดี๋ยวผมให้ดูที่ GoPro เนาะ อ่าไมค์หนีบเสื้อเอานะครับ เสียงก็จะชัดขึ้นนะครับ อ่ามันก็จะตัดเสียงรอบข้างได้ดีขึ้นอ่า ใครที่ถามมานะว่าผมใช้กล้องอะไรใช้ไมค์อะไรอะไรนะครับ ทำไมภาพชัดทำไมเสียงชัดนะครับ ก็จะมีประมาณนี้แหละเนาะมาไขข้อสงสัยกันนะครับ บางคนเขาก็สงสัยมานะครับผมก็มาไขให้นะครับ โอเค ผมไม่มีอะไรแล้วนะครับก็มีประมาณนี้เนาะ อีกต่ออีกต่อไปอาจจะมีกล้องใหม่เข้ามานะครับ อาจจะเป็นแบบสามร้อยหกสิบนะครับอ่า โผล่มาอีกสักตัวนะครับแต่ต้องรอ ระยะเวลานิดนึงนะครับขอเก็บงบประมาณก่อนนะ มันก็แพงเหมือนกันนะก็เป็นหมื่นกันนะนะครับผมโอเคครับวันนี้ก็มีประมาณนี้เนาะมาไขข้อสงสัยครับว่าว่าผมใช้กล้องอะไรถ่ายนะครับ โอเคมีประมาณนี้นะครับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดแชร์กด Subscribe กันด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม โอเคครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ครับเนี่ยครับ พอเราร้อยสายเข้าไปในเสื้อเสร็จครับ เราก็ดึงสายเนี่ยมันจะมีสายไม้นะอ่าเป็นสายไม้ผมก็จะมาหนีบแถวแถวนี้หรือไม่ก็แถวนี้นะครับ อ่า จะหนีบแบบนี้ก็ได้นะครับ หนีบให้มัน พอดีพอดีนะครับ อ่าจะได้ประมาณนี้เนาะ อ่าสายก็จะห้อยลงเลงๆแบบนี้แหละครับ <laughs> แล้วเราก็ดึงเนี้ยออกมานะครับ เนี่ยดึงนี้มาปิดนะไมค์ก็จะอยู่กับไมค์บลูทูธพอดีนะครับ อ่าไมค์ wireless ก็จะอยู่กับไมค์บลูทูธพอดีนะครับ อ่าแค่นี้ก็ถือว่าใช้ได้ละนะทุกคน อ่า ไปเดี๋ยวเราไปดูภาพกันว่ากล้องติด หน้ารถกับแล้วก็เสียงไมค์ที่ได้จะเป็นยังไงนะครับไปไปดูภาพกันครับ ครับทุกคน อ่า ตอนนี้ก็เราก็ติดไมค์กับ GoPro GoPro หก เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมกำลังพูดอยู่เนาะ ไม่รู้ว่าเสียงเข้าหรือเปล่านะครับ ต้องมารอลุ้นดู <laughs> โอเคครับ เป็นไงครับ เสียงชัดไหมครับ อ่า บ่าเดี๋ยวผมกำลังขับ จะขับรถออกไปให้ดูนะครับ อ่า นะครับ อ่า เวลาเราติด GoPro ตรงหมวก ตรงหมวกนะครับ มันก็จะเห็นภาพเนาะ เวลาเราหันซ้ายนะครับ หันขวา อย่างเงี้ยครับ มันก็จะเห็นภาพตามที่เราหันหัวไปนะครับ อ่า อ่า นะครับ เวลาเราลุกยืนนะครับ ลุกยืนเราก็จะเห็นภาพเหมือนกันเนาะ อ่า เห็นภาพมุมสูงครับ ที่มันเลยชิวออกมานะครับ อ่า เราลุกยืนก็เห็นภาพนะครับ อะไรเงี้ย อ่า นะครับ GoPro หกนะครับ ติดหมวกเนาะ อ่า โอเค ผมปิดชิวก่อนนะครับ เดี๋ยวลมเข้านะครับ โอเค GoPro เจ็ด ด้านหน้าผมนี่ก็จะเป็นแบบเอาไว้เก็บภาพเวลาเนี้ย แบบเนี้ยครับ หันเข้าหาตัวบ้าง หรือหันออกไปด้านนอก ด้านหน้าชิวบ้างนะครับ อ่า มันก็จะเห็นเวลาผมขับรถอย่างเงี้ยครับ อ่า ถ้าหันเข้าตัวก็จะเห็นเวลาผมขับรถเนี่ยนะครับ อ่า รถแบบไม่กิริยาแบบมองซ้ายมองขวาอะไรเงี้ยครับ เห็นวิวที่อยู่ด้านหลังอะไรเงี้ยครับ อ่า มันก็จะเห็นเนาะ อ่า เวลาเปลี่ยนมุมเราหันไปด้านหน้าก็จะเห็นมุมผ่านชิวด้านหน้านะครับ อ่า เห็นด้านหน้าว่าด้านหน้ามีอะไรบ้างครับ เห็นวิวด้านหน้าเนาะ อ่า อ่า ตอนนี้ผมได้สลับ GoPro อยู่ด้านหน้านะครับ GoPro เจ็ดเนาะ มันก็จะเห็นวิวที่แบบมองผ่านครับ อ่า มองผ่านชิวนะครับ จะได้เห็นแบบวิวด้านหน้าด้วยอะไรเงี้ยครับ อ่า เรื่องการสั่น GoPro เจ็ดนี่ยอมยอมรับเลยนะว่าไม่มีปัญหาครับ เป็นการสั่นที่ดีมากเนาะ GoPro เจ็ด GoPro หกนี่ถือว่าการสั่นก็พอรับได้นะครับ แต่ถ้าถ้าถ้าเราไม่สั่นรุนแรงเกินมันก็ มันก็ไม่สั่นรุนแรงนะครับ <laughs> ถ้าวันไหนเราสั่นแบบรุนแรงมาก GoPro หกมันก็จะมีแบบขยึกขยึกขยึกบ้างนะครับ แต่ GoPro เจ็ดนี่บอกบอกว่าแนบเนียนจริงๆครับ การสั่นมันนะครับผม อ่าครับ โอเคครับ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ เสียงก็จะได้ประมาณนี้แหละครับ เวลาเราติดไมค์เข้าไปแล้วนะครับ เสียงก็จะชัดขึ้นนะครับ บางครั้งอาจจะดังมากไปหน่อยก็ได้ครับ เพราะว่าบางครั้งเราก็พูดดังเนาะ พูดดังด้วย แล้วก็ ไมค์อยู่ใกล้ปากด้วยนะครับ อ่า ถึงเราจะลดไมค์สุดๆแล้วก็จริงนะครับ มันก็จะดังอยู่นะครับ เพราะว่าไมค์มันใกล้ปากจริงๆนะ อ่า ครับ โอเคครับ ก็มีประมาณนี้แหละครับ